พวกมึงไปไหนกันน่ะไอ้ไปแล้วเหรอ
กูอยู่นี่ ไม่มึงอยู่ไหนแม่ตัวมึงไม่เหมือนชาวบ้านกูก็ไม่รู้หรอกมึงอยู่อะไรไง
นี่กู
อันไหนเขาต้องเข้าอันไหนอ่ะอันนู้น endless mode อันนี้ป่ะไม่มีสองอันอ่ะ
นี่ไง
อันนี้
สองฝั่งอ่ะ
อะไรอ่ะ The second shift come on come on come on
คืนที่สองเหรอแปลว่าอันนั้นคืนแรกป่ะ
ก็ไม่รู้
เออผมเล่นเกมอะไร
เราเข้าถูกอันไปเนี่ย
เข้าไปเดี๋ยวก็รู้เองเลยอ้าว
ฮะ ออกมาไอออกมา
โอ้ยไหน
เดี๋ยวไม่ได้ออกมันไม่ได้ออก
เอา
เออออกเข้ามาเอาออก
อ๋อนี่ chapter หนึ่งนี่ chapter หนึ่งกันดีกว่าป่ะ นี่เนี่ยแท็กซี่
อ๋อเนี่ยแท็กซี่เหรอ
เออแท็กซี่ chapter หนึ่ง night หนึ่ง
ฮะที่อะไรอ่ะไอ้
เฮ้ย
เน็ต <laughs> กด E เพื่อ jump scare
อะไรอ่ะ โอ้โห
อ๋อ 200 บาทเหี้ยโอ้
ไม่เอานะไอสัตว์ไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานะไอ้เหี้ยชิคกี้นี่มันหลอนขนาดไหนอ่ะเราควร search หาดูก่อนไหมว่าความน่ากลัวขนาดไหนอ่ะ
jump scare พี่ยอน200แม่มึงตาย
ไม่เอาไม่ซื้อไอ้เหี้ย อะไรอ่ะมีปืนด้วย
อะไร หยิบไม้ม็อบ
เฮ้ยอ๋อตรวจคนเข้าเมืองไงตรวจคนเข้าเมืองเฮ้ยมีลูกซองหยิบได้
อ๋อตัวคนเข้ามืออ๋อเนี่ยไอ้นี่ไงเหมือนไอ้เกมนั้นป่ะ
แล้วมันจะสแกนขนาดไหนอ่ะ เท
หยิบเทปเอาเทปมาใส่
ปใส่
เอ้ยเน็ตลูกซองพอว่ะ
Welcome, valued employee.
6 นัด ด้วย
This is your first time on duty here at Terminal
มึงเอามาจากไหนอ่ะ
นี่ไงใต้ตรงนี้ไงเนี่ย
13.
ไหน
คือปืนลูกซอง ได้เนี่ย
Travelers will
ใครหยิบแล้ว
เดี๋ยว
arrive
หยิบเลย
ลูกซองเลยเหรอ
and scan their
มึงใครหยิบแล้วหยิบเลย
ไม่ก็คือ
กูไม่ได้
อ้าวไอ้มันมีคนมีปืนเหรอ
Their data and travel details will be
เอานี่ไงเห็นแล้ว
เฮ้ยเน็ต
shown on the monitor,
ไม่มาหยิบได้
นี่หยิบได้หยิบได้ โอ้
which is very important.
ได้
<laughs> ทุกคนมีลูกซอง
ไม่ได้คนเดียวได้คนเดียวได้คน
Your job is to
เดียว
Your job
ask a few questions to make sure.
โอ้ต้องเลือกด้วย
Be careful. Some will not do who they say they are.
อะไรวะน่ะ มนุษย์ แมงมุมเหรอ
ไหน
If you let one of those through,
จะบังกูสิ
What the fuck
the company insurance will not cover what happens.
ไอ้นายมึง บังดิไอ้เหี้ยเป็นลูกซองอ่ะ
ไอ้ยายมึงหยุดดิ
เออมอง อยู่
Good luck.
กูว่าถ้าเกิดเราฆ่าเสร็จต้องออกไปทำความสะอาดข้างนอกด้วยคลีน
เออมันให้ไปทำความสะอาดใช่ไหมไป
เออไป
เราก็เราไปก่อนก็ได้เว้ย
ออกช่วยออกทำความสะอาดเขาให้หมดออกให้หมดคือไม่
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เน็ตเอเค
เฮ้ยเอเค
ดูได้
ออกซื้อดีกว่าซื้ออย่าเติม
ความสะอาดช่วยทำความสะอาดไอ้พวกโง่
กูไม่ชอบหน้าจอ
เย่เย่
ไม่ชอบหน้าจออย่างนี้เลยอ่ะ มันไม่ตั้งค่าหน้าจอไหม
ไปกลับเข้าที่เดิม
Wait for first travel
เฮ้ยมันมาแล้ว
ลูกค้ามาแล้ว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 
ไอ้เดี๋ยวกูเองนะ
เดี๋ยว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 รับ
สวัสดีไอ้หนุ่มเว้ยปัดไปมันด้วยอุ้มน้ำมันโคตรเกย์เลย
ไหนวะ
เนี่ย
โอ้
อลิสตอร์ฟรินช์ วัด
สแกนนิ้วมือ เออ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อลิสเตียฟินช์โอเคโอเคมันเป็นครูโอเคถูก
อ๋อนั่นคือคำถามเหรอ
ใช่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 
ปุ่มเขียวนี่ไง
โอเคโอเคโอเคงั้นก็
มึงมั่นใจนะ
accept passport
มั่นใจนะ ควักปืนยิงมันดิ ยิงมันยิงมันยิงมัน
อย่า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 
เฮ้ย
เฮ้ย
สีแดงคืออะไรวะ
สีแดงฮะอะไร
คันลอสอะไรอ่ะแป๊บนึงนะมันชื่อคันลอสเหรอ
มันแดง เสียชีวิตไปแล้วเสียชีวิตไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยดิสอ้าว
ไอ้ต้องยิง
มึงตายแหละ
เลย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
Stop the power โอ้ เราไปด้วยกันไปกันให้หมดไปด้วยกันให้หมดไปกันให้หมด
นายนับดิเออ
นี่อะไรเนี่ย
หน้ากากผี
มึงเปิดอะไรเดี๋ยวกูเออ
บานาน่า What the fuck มีอะไรเชี่ยแล้ว
มันเสียชีวิตไปแล้วโอ้
โอ้โอ้
โอ้ย
ยเหี้ย
โอ้
โอ้ย
โอ้มัน jump scare
โอเคมันแค่ jump scare ไปไปไปทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาด
เข้าสะอาดไป
<laughs> กูยิงแม่งตัวปิวเลยเหี้ย
สแกร์แล้วเสียชีวิตเว้ยไอ้เหี้ย
เออ เมื่อกี้กูยิงแม่งตัวเบี้ยนเลยเหี้ยเฮ้ยไอ้นี่ดูมีความสุขจังเลยเอาไม้ม็อบแย่งปากเข้าไป
เฮ้ย ไป
มิจิกิมให้
ผู้หญิงเหรอ
ชื่อ
มินจิคิม What the hell
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งสแกนก่อนเฮ้ยกินกินกินปลอดภัยปลอดภัย
อ๋อสแกนนี่คือบอกอย่างนี้เหรอ
โอเคเอ้ยอันนี้ง่ายขึ้นมากอ๋อสแกนคือบอกเลยเหรอ imposter check นี่คืออะไรอ่ะ โอเคมันเป็นมนุษย์โอเคอันนี้ไปได้โอเค อะไรอ่ะ มันมี imposter check ด้วยคืออะไร
มึงซื้ออะไรไป
คือสแกนมึงสั่งอะไรไปไหน
คือปืนใหม่อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ส่งทางนี้เหรอ
อันนี้เหรอ order ฉาบอ๋อนี่ไง
ไอ้
ฟินล็อก <laughs> มันมีปืนกันแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสแกนก่อน เฮ้ยเดี๋ยวผู้บริสุทธิ์ไอ้เหี้ยยิงมั่วทำไม
เฮ้ย
เจเน็ตเกิดอะไรขึ้นไอ้เจเน็ตมันยิงอะไรอ่ะ
กูยิงคน
ไอ้เจนี่ยิงทำไม
เครื่องสแกนหมดแล้วเครื่องสแกนหมดแล้วใช้ได้3 ครั้ง
เย้ย
แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
music box คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
distract the monster เอ้ย อ๋อทำให้ monster เปิดเผยตัวเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ check out the box ไปกันให้หมดไป
เจ็บแม่พวกกูเป็นคนราชาผีสนามบิน
รออะไรอ่ะ
โอ้ย
เอาล่ะไอ้มึงเปิดกูมึงเปิดกล่องนะเดี๋ยวพวกกูถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวพวกกูยิงมันเอง
โอ้ยผิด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 
Warning. Chemical contamination at Terminal 13. Reset ventilation systems immediately.
ฮะ
ไม่ทำไมอ่ะ
Reset termination ไปนู่นไปนู่นไปนู่นประตูโอ้ยโอ้ย
อย่าบังดิ
โอ้ยอย่าบังไอ้บังอย่าแม่แม่งเดินจูบเลยแต่
อย่าบัง เฮียจะตายเพราะพวกมึงนี่แหละเฮีย
ผมมีปืนมึงไม่คุ้มกันว่าเดี๋ยวกูเปิดให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
Ventilation systems have been reset.
แม่งเดิน จูบบังพวกกูกำลังจะกดอยู่เลย
โอเคกลับได้
อะไรอ่ะ พิษ
ใครมันแกล้งเราวะนี่กูอยากรู้อันนี้คืออะไรแป๊บนึงนะ
เขาร้องไห้มาเหรอ
เปิดเพลงเราเปิดดูดิเราเปิดดูเราเปิดดู
อ๋อไม่นะร้องไห้ เกาหลีเหนือ
เขาเกาหลีเหนือไม่ใช่คนนี้ดิ
อะไรกับเกาหลีนั่นหนาเนี่ย
อ๋อ สิงคโปร์ไอ้ป้ายปีเกิดอะวันเดือนปีเกิดอะชื่ออะไรอะลักเก็ตเหรอ
มึงพี่พศอะไร
ไอ้คาล่างงูเย็นนี่
<laughs>
มันชื่องูเย็นเหรอไม่ดิมันอ่านว่าอะไรอ่ะ มันอ่านว่างูเย็นเหรอ ไอ้เหี้ยตลก
คาราหนูเย็นหนูเย็น
มันคือไอ้ครามันคือคาแล้ว งูเย็น ไอ้คนนี้อะไรชื่องูเย็นวะมึงตลกปะเนี่ย
เอายังอ่ะ
System of Line นี่คืออะไรอ่ะ
คือตรวจรังสีไงอินฟราเรดไง
อ๋อเอ็กซเรย์เหรอโอเคโอเค
เออเอ็กซเรย์แต่ยังใช้ไม่ได้
มึงแน่ใจแล้วมันถูกอ่ะ
ไม่รู้
เออมันถูกอ่ะ
ถ้าเกิดสมมติยิงตอนมันเดินไปแล้ววะ
ฮัมเบอร์เยอร์ไร
มาแล้วเฮ้ยหมอเหรอ
เฮ้ย หมอพลาสติก แต่ไม่ medical
มันบอกว่ามันเป็นคนขายพลาสติก <laughs> ที่ตะลอนไปทั่วโลกอ่ะมึงทำทำไมวะ
แต่มึงเป็นหมอ
กูว่าไม่ใช่ละ เออ โอเคโอเคโอเคมันไม่ใช่
<laughs> อ๋อเอาจบแล้วเหรอ
เอ้า
อ๋อ
ไอ้เหี้ยนั้นเป็นยิงคนไปคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเน็ตไม่ยิงคนไอ้เน็ตที่ยิงคนตอนแล้วกี่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
ออกคืนสอง
โอเคโอเคมาคืนสองให้เลยไอ้เหี้ยมึงจะยิงไอ้เหี้ยนั่นทำไมอ่ะ
เออไม่เข้าใจ
โอ้โหเลือดจะไม่รู้เช็ดเลย
เลือดที่มึงยิงมันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บเงิน
ฮะ
มีคนทำเงินตกเฮียไรนี่กองเฮียไรอีก
กล้อง
ฮะ
อะไรนั่นอะ
เทป
เทป
มึงไปถูพื้นคนหนึ่งดิ
เฮ้ย อะไร
Night shift operative. You now
เฮ้ยนี่ไงสแกนได้แล้วสแกน
เฮ้ยประตูเปิด
system สแกนใช่ปะ
scan.
เออสแกนได้แล้วป่ะ
วางเลยเหรอเออ เน็ตรีบเข้ามาเร็วเน็ต แล้วสีสแกนเอ็กซเรย์ถูกปลดล็อกแล้วเอ้ยเราเอ้ย
เกมแม่งวิ่งไม่ได้
ไอ้เน็ตระวังระเบิดหน้าประตูนะ
สีเอ็กซเรย์หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย มันใหญ่จังวะระเบิดอะ
ปิดเลย
ลายนิ้วมือหรืออะไรอะ
ที่
อ๋อเนี่ยสแกนได้
Officer โจ Officer จอห์นสัน
เอากด
<laughs> ว่าเดน
มีแต่กระดูก
เฮ้ยอ่ะใครเอาปืนเอาไปดิกูซื้อมาให้แล้วเนี่ย
ไหนอ่ะ
นั่นนะ
มันถือได้แค่อันเดียวอะ
โอ้ ไม่เป็นไรเรื่องดี
โอ้ฉันคือเจ้าหน้าที่หน่วยสวัสดิ์ผู้พิทักษ์ความปลอดภัยอ่ะเอี้ยแม่งยิงแม่งทิ้งดิ
อ่า เอา ระยะเวลานี่คืออะไร
อันนี้อย่านะ <laughs> กูพูดเล่นไอ้เหี้ยนี่จะเหมือนไอ้ตัวเหี้ยที่มึงยิงหน้าประตู
อยากยิงจังเลยก็รู้สึกอยากยิงมันมากเลยขอสักนัดได้
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย
เหี้ยอย่าปัญญาอ่อนดิ
ขอสักนัดได้ไหม
ใจเย็น
อย่านะ
เราสามารถให้คนมาอยู่กับเราได้ไหมเราสามารถเรียก ABC ให้อยู่กับเราได้ปะแบบโทรเรียกตำรวจมาอยู่กับเรา
ไม่น่าได้นะ ไอ้สั่งปืนเปล่า
อ๋อมันชาร์จ
สั่งสแกนเนอร์
ด้วยสแกนแล้วสแกนจำเป็นนาย
อันนี้ไงไอ้ไม่สั่งสแกนมาละ
สั่งไปแล้วนี่ไง พอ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 
ไม่สแกนเนี่ยชาร์จเนี่ย ต้องเก็บ green collection ให้ครบ
ด็อกเตอร์อีธานโคล สแกนซิว่า
ต้องอ่าน มาอ่าได้
ด็อกเตอร์อีธานโคล
กิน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 
โอเค
กินกินกิน
Dentiste โอเคถ้ามันกินก็ปล่อยมันไป <laughs> พวกเราแม่งเทพปืนข้าง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ชิคโอ
เป้าหมาย
มีผู้บุกรุกเข้ามาเหรอ
ปืนเจ็บปืนเจ็บปืน
มันไวจังอ่ะ พูดไวมากเลยแล้วปิดยังไงอ่ะ
อ้าวมันดับแล้วอุ้ย
ไม่ได้ไง
ใครยิงอะไร
<laughs> กูยิงเลย กู
โอ้ยนายเอ้ย
ไอ้พวกนี้ได้จ่อปืนนะไม่ใช่อะไรอ่ะ
เฮ้ยแดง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 กิ๊ก
ถ้ายิงห้องกันพี่อะไร
เฮ้ย
แดงแดงไง
ตาย
แล้วมันต้องไหลทางนั้น
มึงยังไม่ตายเหรอยังไม่ตาย อ้าวปืนแตก
เสียงอะไรตึงๆอ่ะ
ไปขึ้นสแกนกันแล้ว
มันคือเสียงอะไรอ่ะ
กูภูมิใจอย่างหนึ่งก็คือกระจกเนี้ยมันเป็นกระจก
เฮ้ย
ไอ้กระสุนหรือเปล่า
เสียงใครหัวเราะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ตัวจริงแน่เลยเพราะมันเดินไปมันหัวเราะ
มึงมาดิไอ้เหี้ยพวกกูมีปืนนะ
กูไม่กลัวมี
เอามึงก็
ไอ้ถูกด้วยถูกด้วยถูกด้วย
ฮะ
ด้วย
ถูกด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยนั่นไม่ยิงมั่วไอ้เหี้ย
ถูกด้วย
ยิงมั่วเสือกถูกอีก
ไอ้ถูกด้วย
เฮ้ยอะไรในกระเป๋ามีอะไรเนี่ย
ไม่มีกล่อง
How to be a human วิธีการเป็นมนุษย์
เน็ตปืนมาแล้วเน็ต
วิธี
เดี๋ยว
การที่จะเป็นมนุษย์
ไม่เป็นดื้อ
แกก่อน
ฉันอยากเป็นมนุษย์
เฮ้ยกินว่ะกินกินกิน
เขียวเหรอ
เฮ้ย ทดสอบด้วยม็อบทดสอบ
เอ้ยแปรงฟันป่ะ แยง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 ถ้ามันขึ้นเขียวก็ปล่อยมันไป
อ่ะเขียวอ่ะ เขียวมันจะแบบอ้างำใส่คอยนี่ตายไป
อะไรไออะไรพวกกูมีปืน ฮะ เฮ้ยเน็ตเงินไอ้เหี้ยนี่เก็บตังค์
ได้เงิน1 บาท
ไอ้เหี้ยนี่เก็บตังค์
ค่าเสีย15 ดอลลาร์ได้เงินกลับมาคืน1 ดอลลาร์ว่าตัวฟิก
สแกนก่อน แดงแดงแดง
ไม่เหี้ยนี่แม่ง
ไม่รอไม่ช้าอะไรเลย
ไอ้พวกเหี้ยนี่มันไม่ร้อยมันไม่ร้อยมันตอบเลยโอเคจบ
อ้าวไอ้เหี้ยเน็ต
ไอ้เหี้ยนั่นยิงมันตายเหรอ
ไอ้เน็ตมาทำไม ไอ้เน็ตมาทำ
เสียเงิน15 บาท
เอ้ยกล่องเบลเลอร์เธอไอ้สัส แล้วไม่มีอะไรแล้วเหรอเอ้าลูกค้ามา เฮ้ย
โม่มึงไงไอ้เหี้ย
มันโกรธในไม่น่ากดสแกนเลย
โอเค เออ ฉันไม่มีงานเนอะฉันเป็นคนที่เพลไอโฟกัสกับเพลงเสียงดนตรีไงอ้าวแล้วปืนลูกซองไปไหนอ่ะ
วิธีเกิน
หายไปแล้วไงหมดก็หมดแล้วไง
แล้วมึงจะถือหาพ่อมึงส่งก็บอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง
กูว่านะมันน่าจะตัวจริงว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวถามมันก่อนถามมันก่อน
โอ้ยยิ้มมาเลยด็อกเตอร์
ยิ้มยาวจริงด้วยยิ้มเยี่ยอะไร
เฮ้ยเอ้า
สัตว์ไม่ใช่ก็มันไม่ใช่เหี้ย
อ้าว
แล้วว่ามึงยืนบังเฮ้ยเฮ้ยไอ้นายหลังมึง
อะไรอ่ะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย ไอ้นี่เอาปืนมากระบอกนึง
ยิงมันไม่ตายยิงไม่ได้ยิงไม่ ได้
Critical alert. A threat has reached Terminal 13.
อะไรอ่ะ
Locate threat and eliminate it as fast as possible.
นี่ไม่ใช่
อะไร อะไรทำอะไร
มันบอกว่าจะมีตัวอะไรมามันจะมีตัวอะไรมา
อะไรติดปืนติดปืนติดปืนปืนกระโดดสั่งอยู่หามาให้เราหามันระเบิดระวังนะ ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ป่ะ
กลัวว่าเราตายแล้วปะ
เออ อ๋อนี่ไง
เอาโหรอดได้ไงวะ
กูเห็นพอดี
Threat elimination successful.
ไอ้เหี้ยรอดเฉยสแกนสิ
รับทราบครับ สแกน
<laughs> ขโมยปืน
ปืนไม่มีกระสุนนะ
ใช่เหรอ
มันเป็นมนุษย์อ่ะ
ทำงานอะไรก็เลือดเราเก็บเลือดทำอะไรเก็บเลือดเพื่อเอาเงินเพิ่มเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ไม่เก็บเครื่องเพื่อ
มึงเห็นไอ้กล่องเน็ตมึงเห็นไอ้นี่ป่ะไอ้เนี่ยไอ้ตู้เนี้ย พอเวลาเราเก็บเลือดอ่ะมันจะสุ่มของมาให้เว้ย
อ่ะ โอ้อันนี้คือหน้าใครอะหน้าผู้เล่นเหรอ เล่นมาละ2,000 กะ 1,000 กะ700 กะเล่นอะไรขนาดนั้นวะ
มันโหดจังอะพวกมันเฟี้ยวจังเลย
เออเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วเว้ยไม่กี่คืนอ่ะ5 คืนเหรอปาเดเฟดดี้เหรอ
ตอนแรกไอ้เน็ตตอนแรกที่มึงบอกว่าให้เราหามันอ่ะกูเห็นมือมันออกมาจากตรงนั้นกูไม่แน่ใจกูก็เลยเดินเข้าไปเว้ยแล้วกูก็เจอมันยืนอยู่
เฮ้ย ชาร์จไฟอยู่อ่ะ
ปกติไหมวะ
ไม่มีตังค์ว่ะ
น่าจะปกตินะหน้ามันดุมากเลย
ไม่รู้
ไม่ดูอ่ะ
โลแกนลีด
มึงดูนักเหรอ
เฮ้ยโลแกนพาวเหรอ
โลแกนพอ
4 วันที่แล้ว
คนเป็นคนแคลิฟอร์เนีย
มันคนประเทศไหนมันบอกนะ
เรียน ทำงานเรียน อ่ะฮะ
College Actress ฮะ
ก็ถูก
ก็ไม่เรียก
มันคืออะไรไอ้ College Actress เนี่ย
นัก
ได้ใช้ความสามารถโรนัลโดของมึงดิ
นาย
ซู
เตะมันนี่นะเตะมันเตะแล้วมันเตะมัน
้
<laughs>
มันเป็นคน
คนเห็นว่ากูบอกแล้วว่าคนนั่นไง
เงิน ฟรี1 บาท
อ้าวตรวจสอบห้องน้ำให้ไปตรวจสอบห้องน้ำ
เฮ้ย
อ้าว
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำ
ฮะ Investigate object to back เฮ้ยพวกมึง ฮะ
นั่นกู เอ้า
แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นกูอะไรวะ
ไม่รู้เอ้ยมันเริ่มเราเริ่มหลอนแล้ว
คืออะไรวะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ เอ้ยถูก
อ้าวใช่ด้วย
เดินไม่ปกติ เดินท่าเราบอกไม่ปกติเว้ย
เอ้ยแต่มันใส่ชุดนักโทษนะมันใส่ชุดนักโทษนะเออไม่แปลกหรอก
เฮ้ยมากินเนื้อคนป่ะน่ะ
รู้ได้ไงอะ
ก็เนี่ยมาใส่ชุดทาชุดเชฟอะ อุ้ยได้ปืนไอ้นาย
โอ้เป็น head chef ด้วยนะเป็นแบบว่าเออเป็นใหญ่สุดในห้องครัวเลยอ่ะ
มาการประกวดการทำอาหารอ๋อแข่งทำอาหาร
อ่าเป็นคนโอเคเป็นคนอิตาลี เดี๋ยวมึงเป็น head chef ได้ไงมึงทำมาแค่อาทิตย์เดียวอ่ะ
เฮ้ย
เออ
มึงทำอะไรมึงทำอะไรกูบอกกูว่ามึงทำอะไร
เรื่อง
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะรอบเนี้ย
เออ
แปลก
ไม่กี่คืนน่ะ Final of the Airport เหรอ
ๆเอ้ย
อ๋อหมดหมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเค
อ๋อ
ฮะ
ไอ้เหี้ยในยิงตอนไหนวะ เราเมื่อกี้เราแกนตอนไหนวะ
ไอ้นายยิงไง
ไอ้
อะไรอ่ะ shaky head หัวสั่น strange walk เดินแปลกๆโอเคไอเดนแม่งดวงแม่งดีจังวะ
เฮ้ยหมดจบแล้วปะ
อุ้ยจบแล้วเหรอ
Final of the Airport เหรอ
โอ้ยนายทำงานดีมากใน3 คืนนี้
เยี่ยม
มันไม่น่าเป็นไปได้เลยเดี๋ยวมันจะไล่เราทำไมอ่ะมันจะไล่ออกทำไมหมายความว่าไงเลยฉันจะไม่ไล่นายออกแล้วอ่ะ
แดกหรือเปล่าวะมันแดกหรือเปล่าวะ
ครับ แล้วสแกนไม่มีเหรอ
I want
is one ไม่ใช่ I is one
อ๋อ
we were studying you
you doing
every quest โอ้มันเรียนรู้เหรอ
อุ้ย
มันจะยากขึ้น
So exactly what can we colonize
หัวหน้าเราเป็นหรือเปล่าวะไอ้นาย หุ่น
เฮ้ยขอบคุณแกที่ช่วยขอบคุณแกที่ช่วยพวกเราอ้อเฮียแล้ว
อ้าว ไอ้เหี้ย แปลว่า ไอ้สีเขียวมันใช่คนหรือเปล่าวะไอ้นาย
เออว่ะ
ถ้าสมมติเรายิงไอ้นั่นหมดเลยยิงคนหมดเลยอะ
อ้าวกูแตก
<laughs> จบแล้วไปคืนสองไหม
<laughs> ไปดิ
chapter 2เลย